Road trip หกร้อยห้าสิบ กิโลเมตร จากชลบุรีถึงอำนาจเจริญแบบแวะเที่ยวตามทางด้วย จะเสียค่าน้ำมันเท่าไหร่ อันดับแรกเราต้องเติมน้ำมันให้เต็มถังซะก่อน เพื่อที่จะได้เป็นเกณฑ์วัดน้ำมันว่าเราใช้ไปเท่าไหร่ ค่าน้ำมันส่วนนี้จะไม่ถูกนับรวมเป็นค่าน้ำมันที่ใช้เดินทางนะครับ อันดับต่อมาเราต้องตรวจเช็คลมยางให้เหมาะสม เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพในการขับขี่มากที่สุดนะครับ ผมเซตจุดเริ่มต้นเป็นปั๊มน้ำมันคาลเท็กซ์ที่พานทอง และจุดหมายปลายทางของผมคือที่บ้านของผมเองที่อำนาจเจริญนะครับ ในตอนแรกผมคิดว่าจะถ่ายป้ายยินดีต้อนรับจังหวัดต่างๆ แต่ว่าบางเส้นทางมันก็ไม่ผ่านป้ายนะครับ อย่างเช่นเส้นทางที่ผมกำลังจะเข้าจังหวัดสระแก้ว
โอ้โอ้ มันต้องเข้า
ผมได้แค่จอดถ่ายป้ายอยู่ห่างๆ แล้วผมก็กลับไปทางที่ผมต้องไปต่อ เราออกเดินทางตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้ว เราจึงแวะหาข้าวกินตามข้างทางก่อน แล้วค่อยเดินทางต่อ เราอยากเที่ยวที่จังหวัดสระแก้วสักหนึ่งที่ จึงได้ค้นหาใน Google แล้วได้เจอกับที่นี่ หลังจากที่ได้พักกายและใจแล้ว เราจึงออกเดินทางต่อมุ่งหน้าไปจังหวัดบุรีรัมย์ เมื่อมาถึงจังหวัดบุรีรัมย์ก็เป็นเวลาค่ำแล้ว และทางมันมืดมาก เราคิดว่าจะพักที่จังหวัดนี้สักคืนหนึ่ง เริ่มวันใหม่เราต้องเดินทางกับระยะทางที่เหลืออยู่อีก สองร้อย กิโล เราต้องตรวจเช็คสภาพของรถอีกครั้งเพื่อให้แน่ใจว่าเราจะไปถึงที่หมายอย่างปลอดภัย จากที่ได้ขับรถมาสักพัก เราก็มาถึงที่จังหวัดสุรินทร์ ไหนๆก็ผ่านมาแล้ว พวกเราคิดว่าควรจะแวะเที่ยวกันสักที่ เราจึงค้นหาใน Google อีกครั้ง และพบสถานที่แห่งหนึ่งที่มีชื่อว่า โลกของช้าง ช้างเป็นสัตว์ที่ผมชอบมากในสมัยเด็ก จึงตัดสินใจว่าพวกเราจะเลือกเที่ยวที่นี่ เมื่อมาถึงแล้วมีอย่างหนึ่งที่เราพลาดไปคือการแสดงของช้าง แต่ยังดีที่เราได้เจอกับน้องโมเม
นี่จ๋า ขอบคุณค่ะ ยิ้มหวานยิ้มสวย เยี่ยมเยี่ยมมาก
เราอยู่ที่นี่เป็นเวลาสองชั่วโมง แล้วมันถึงเวลาที่เราต้องไปแล้ว หลังจากนี้เราจะเดินทางแบบยาวๆ ครบ เจ็ดสิบ กิโลแล้วเราค่อยพัก มีสลับเปลี่ยนกันขับบ้างจนไปถึงอำนาจเจริญ โอ้ทาง ทางเข้าป่า มาแล้วจ้า สุด ทายซิว่าเราใช้ระยะทางไปทั้งหมดเท่าไหร่ หัวยอน ในการเดินทางครั้งนี้ผมใช้รถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่ารุ่น Grand Filano Hybrid Connected ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ผมเติมไปทั้งหมด หก ครั้ง บางครั้งก็เติมที่ตู้หยอดเหรียญ บางครั้งก็เติมที่ปั๊มชนบท ทำให้มีค่าน้ำมันเพิ่มมานิดหน่อย โดยเสียค่าน้ำมันรวมสุทธิอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบ บาท เมื่อนำระยะทางมาหารด้วยค่าน้ำมัน เราจะได้ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตรต่อบาท ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามผมไว้นะครับ ขอบคุณครับ